สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับศูนย์รถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งครับที่โรงช่างครับของทางสำนักงานใหญ่ครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทยนะครับหกสิบแปดครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีครับวันนี้ด้านหน้าครับผมพามารีวิวครับรถ segment ของตัว เอส ยู วี ครับ crossover เจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้นะครับเพิ่งหลุดจอมาประมาณนะครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับเท่านั้นครับ กับ Toyota ครับ Vios หนึ่งจุดห้า ครับพรีเมียมคันนี้ครับเป็นตัวท็อปครับปี สองพันครับยี่สิบสอง จด ที บี ยี่สิบสาม นะครับมาพร้อมกับงานสีขาวนะครับราคาออกใหม่ครับป้ายแดงคันนี้ครับอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น ครับ เก้าพัน บาทครับถือว่าราคาหายไปกว่า สองแสน บาทครับสิ่งที่มาครับของตัวรุ่นตัวท็อปนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเรดาร์ของตัวด้านหน้าครับแจ้งเตือนของตัวก่อนกันชนนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับกล้องมอง สามสิบ องศา มีมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวนะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ดูก่อนครับสิ่งที่ได้มาของตัวไฟด้านหน้ารุ่นนี้นะครับเป็นงานไฟของตัว multi reflector ของตัวงานไฟที่เป็น Full แอล อี ดี นะครับมีงาน daytime นะครับของตัว แอล อี ดี ที่เป็นงาน แอล อี ดี ของตัว light guide เรียบร้อยนะครับมาพร้อมงานกล้องมอง สามสิบ องศาครับให้เรียบร้อยนะครับการออกแบบดีไซน์ของเจ้าตัว Veloz คันนี้นะครับออกแบบให้ดูนะครับทรงสปอร์ตและดูดุดันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานนะครับตะแกรงด้านหน้านะครับตัดด้วยงานสีเป็น black พร้อมโลโก้ของตัว Toyota ครับที่เป็นงานโครเมียมไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขทะเบียนครับสามขอไข่สอสีหนึ่งสองหกแปดครับของกรุงเทพมหานครครับได้ทะเบียนสวยๆคันนี้ไปเลยนะครับต่อมานะครับไล่เรียงให้ดูนะครับงานฝากระโปรงนะครับด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบครับหรือรอยลักยิ้มนะครับสามเหลี่ยม curve ของตรงงานฝากระโปรงทั้งสองฝั่งยังสภาพเดิม มาพร้อมเครื่องยนต์นะครับเบนซินครับขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นตัว Duo วี ที ไอ ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหก แรงม้านะครับรองรับน้ำมันที่เป็นของตัว อี สิบ ให้เรียบร้อยนะครับต่อมาไล่เลียงให้ดูงานผิวพรรณด้านข้างนะครับสภาพเดิมนะครับด้านล่างเขาตัดด้วยงานโครเมียมนะครับล้อแม็กครับได้ขนาด สิบเจ็ด นิ้วสี two-tone ปัดเงาเดิมๆสวยๆระบบเบรกดิสด้านล่างนะครับให้ทั้งสี่ล้อช่วงล่างด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นครับช่วงล่างนะครับของตัวนะครับอ่าคันนี้นะครับได้เป็นของตัวเบสสตัดครับในกันโคลงครับด้านหลังจะเป็น torsion beam ของตัวเหล็กกันโคลงอิสระนะครับการขับขี่ก็จะดูนุ่มนวลมากขึ้นนะครับล้อแม็กครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยฟุตบาทเลยนะครับยางนะครับจะได้ยางปียี่สิบสองของตัว Bridgestone นะครับซีรีส์ยางที่ให้มา สองศูนย์ห้า นะครับความหนา ห้าสิบ เป็นยาง อาร์ สิบเจ็ด นะครับแต่ทุกค้ามาดูนะครับหน้ายางรู้สึกว่ายางปีเก่าไปนะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับสภาพของตัวโช้คด้านหน้านะครับสภาพแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับซึมรั่วนะครับ mark สีแต้มสีตามรอยคอสปริงยังอยู่สภาพเดิมนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกนะครับรอยหมุดครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ การดีไซน์ของตัวชั้นด้านล่างนะครับเขาจะตัดด้วยงานพลาสติกสีดำนะครับกุญแจ keyless ผมมีให้แล้วสองดอกนะครับ ระบบของตัวแผงประตูหน้าจะได้ระบบของตัว Smart Entry แล้วนะครับคันนี้สามารถทำการเปิดงานด้วยออโต้นะครับแล้วก็จะมีงานกล้องมองครับด้านข้างที่เป็นงานสามร้อยหกสิบองศาให้เรียบร้อยนะครับการดีไซน์ด้านบนนะครับเขาจะตัดด้วยงานครับโครเมียมนะครับด้านหน้านะครับลากยาวถึงด้านหลังนะครับมาพร้อมกับงานครับงานลูกแหลกหลังคาด้านบนนะครับให้เรียบร้อยก็จะมองห้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีงานไฟตัวให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหน้าแท้เดิมนะครับจากโรงงานเป็น acoustic glass ซับเสียงสองชั้นให้เรียบร้อยภาษีพรบนะครับคันนี้หมดปีหน้านะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับกล้องเรดาร์ด้านหน้านะครับที่แจ้งเตือนของตัวนะครับก่อนกันชนของตัววัตถุนะครับมีมาให้เรียบร้อยและก็มีระบบของตัวการดึงออกของตัวพวงมาลัยนะครับออกนอกเลนมาให้นะครับไล่มาภายในของเจ้าคันนี้นะครับที่ให้มานะครับเขาจะได้เป็นงานนะครับเบาะนะครับที่เป็นงานเบาะนะครับหนังด้านข้างตรงกลางจะได้เป็นงานเบาะผ้านะครับมีรูเจาะระบายความร้อนเขาจะตัดด้วยงานสีเทานะครับออกแบบให้ดูนะครับสว่างมากขึ้นและดูคลาสสิกมากขึ้นนะครับ รถคันนี้เป็นรถจากทาง Toyota Bus นะครับลูกค้าท่านเก่านะครับนำมา turn นะครับคันนี้สั่งสภาพเดิมสวยมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นโลเท่านั้นครับสิ่งที่ได้มานะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับคันนี้นะครับสภาพเดิมสวยเลยหน้าจอขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีให้เรียบร้อยนะครับระบบแอร์เป็นงานออโต้แล้วนะครับแล้วก็ที่สิ่งที่มาของตัวรุ่นพรีเมียมนะครับคือตัว Wireless Charge ครับมีให้นะครับระบบเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับการดีไซน์ของตัวคอนโซลเขาจะตัดด้วยงานของตัวไฟ Ambient Light นะครับด้านตรงกลางคอนโซลและก็จะมีของตัวงานด้านข้างนะครับของตัวงานประตูนะครับที่มีงานไฟสีฟ้าเป็นงานไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับหลักๆเลยของการดูปัจจัยหลักของรถมือสองครับหนึ่งปัจจัยหลักของการดูรถมือสองนะครับผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างหลักๆเลยนะครับไล่เรียงแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้านะครับมารับชมเองที่ทางบริษัทพยนต์ครับรอยโครงสร้างสปอตเป็นอาร์คนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อหรือเคาะงานนะครับโครงสร้างนะครับงานเสาบีนะครับหัวน็อตด้านบนด้านล่างนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับแผงประตูการดีไซน์นะครับเขาทำงานด้านจับนะครับให้ดูสะดวกสบายมากขึ้นตัดด้วยงานลายที่เป็นนะครับ Kevlar นะครับด้ามจับงานแต่ตัดด้วยงานด้านล่างที่เป็นงานสีเงินแล้วนะครับก็จะลงไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับแต่ตัดด้วยงานสี two-tone ของตรงงานแผงประตูนะครับไล่ให้ดูนะครับด้านข้างตะเข็บซิลิโคนนะครับสภาพเดิมนะครับนี้ทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับในส่วนของตรงงานระบบ แอร์แบ็กคันนี้นะครับมีมาให้แล้วถึงเจ็ดจุดรอบคันเรื่องความปลอดภัยคันนี้ถึงให้ออปชั่นจัดเต็มแล้วนะครับ ต่อมาไล่เรียงให้ดูงานผิวพรรณนะครับด้านหลังสภาพเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับล้อแม็กนะครับไม่มีรอยฟุตบาทเลยนะครับคันนี้ว่าถือว่าเป็นรถสายครอบครัวนะครับไซส์ย่อยๆ mini car ครับที่น่าใช้งานของตัวเจ็ดที่นั่งครับคันนี้เพิ่งหลุดจองมามาหมาดนะครับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยครับกับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่น เก้าพัน บาทนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขการทางไฟแนนซ์กับทางผมก่อนเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับต้องเรียนก่อนว่าของเราเป็นเกรดเรื่อยใหญ่ลูกค้าที่มีเครดิตครับรับไปเลยดอกเบี้ยตอนนี้นะครับสี่ปี สองจุดห้าเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดเจ็ดปีนะครับแปดสิบสี่งวดเรามีบริการของการส่งเอกสารไฟแนนซ์ทั่วประเทศครับไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดครับอยู่ในเมืองครับในกรุงเทพครับเรามีบริการของการจัดส่งครับเอกสารให้ถึงที่และก็บริการของการส่งสไลด์ครับให้ถึงที่อีกเช่นกันนะครับต่อมานะครับไล่เรียงให้ดูด้านหลังนะครับของตรงงานแถวที่สองนะครับคันนี้จะเป็นงานเจ็ดที่นั่งนะครับสภาพเบาะด้านหลังนะครับสภาพสวยนะครับเป็นงานสีดำนะครับแต่เบาะด้านหน้าเขาจะตัดด้วยงานสี two-tone นะครับก็คือนะครับเบาะเขาจะตัดด้วยงานที่เป็นงาน two-tone อยู่แล้วนะครับด้านข้างปีกเบาะเป็นงานหนังนะครับรูเจาะตรงกลางนะครับเป็นตัวผ้ากำมะหยี่มีตัวระบายความร้อนนะครับหมอนนะครับ รองคอนะครับมีให้สามตำแหน่งรองรับในส่วนของตัว ไอโซฟิก ครับของตัวที่นั่งเด็กทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเบาะนะครับสามารถทำการนะครับพับได้นะครับ ผมทำการพับให้ดูนะครับระนาบขึ้นไปนะครับเพื่อขึ้นลงของตัวงานแถวที่สามนะครับเบาะด้านหลังพับห้าสิบ ห้าสิบนะครับแต่ตรงกลางจะพับอยู่ประมาณสี่สิบนะครับหกสิบองศานะครับงานคอนโซลแอร์นะครับมีให้คอนโซลที่สองนะครับถือว่าเจ้าวีลอสเนี่ยออกแบบดีไซน์ให้ดูกว้างขวางมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับให้ดูสภาพของตัวงานด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าใบรองครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำแล้วก็ ยู เอส บี ขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์ สอง พอร์ตไว้ใช้งานนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับงานเสาซีนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการครับ เคาะงานนะครับหรือรอยบุบของตัวโครงสร้างนะครับล้อสวอปเป็นอาร์คนะครับด้านหลังนะครับผมแกะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ไม่มีเรื่องของการตัดต่อหรือเคาะงานของตัวโครงสร้างนะครับบริษัทเราเพชรยนต์นะครับเราเปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับไว้ใจได้เรื่องของตัวคุณภาพของตัวเกรดรถเบอร์สองนะครับเรามีนะครับบริษัทมาตรฐานของตัว inspection นะครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่องโครงสร้างของตัวรถไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกครับของเราไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักแน่นอนลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับต่อมาด้านหลังของตัวงานแผงประตูนะครับก็จะมีที่วางนะครับขวดน้ำแก้วน้ำด้านหลังให้แล้วนะครับแผงประตูสภาพสวยเดิมนะครับตัดด้วยงานสี two-tone นะครับวัสดุงานหนังนะครับยังสภาพเดิมนะครับตะเข็บด้านข้างนะครับไม่มีรอยเลยนะครับต่อมาไล่ให้ดูงานด้านท้ายนะครับด้านท้ายการออกแบบดีไซน์ได้เป็นงานไฟของตัว แอล อี ดี นะครับการออกแบบด้านท้ายของตัวเจ้าวีลอสคันนี้นะครับออกแบบงานด้วยไฟเบรกที่เป็นงานเส้นลากยาวนะครับโลโก้ของตัววีลอสที่เป็นงานโครเมียมนะครับด้านบนมีตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็มีที่ฉีดน้ำฝนของตัวงานด้านหลังไฟเบรกที่สามด้านในนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วงานสปอยเลอร์พร้อมกับงานเสาสัญญาณ shark fin นะครับด้านบนและก็มีระบบของตัวความปลอดภัยของตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีกสองจุดนะครับด้านล่างนะครับล้ออะไหล่ นะครับอยู่ครบนะครับคันนี้มีตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างของตัวงานโช้คสภาพเดิมนะครับไม่มีคราบสนิมเลยนะครับด้านท้ายของตัวงานชายวีลอสเขาจะตัดด้วยงานพลาสติกสีดำนะครับจะเปิดงานให้ดูงานด้านท้ายของเจ้าตัววีลอสคันนี้นะครับ เปิดสะดวกสบายครับฝาท้ายเบาๆนะครับคันนี้เปิดง่ายๆนะครับให้ดูว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคากับสายครอบครัวของตัวเจ็ดที่นั่งนะครับไซส์ mini car นะครับคันนี้นะครับเพิ่งหลุดจอมาประมาณนะครับกับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรีบโทรจับจองกับทางผมได้เลยนะครับเม้งครับที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามนะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับและเงื่อนไขกับทางไฟแนนซ์กับทางผมก่อนเลยนะครับผมดูแลเคสตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนนะครับต่อมาไล่เรียงให้ดูงานของเบาะตัวเบาะแถวที่สามนะครับเบาะจะพับลงไป ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเหมือนระนาบทางด้านข้างนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้และสภาพของตัวงานให้รูมนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับงานแอร์คอนโซลนะครับจะสามารถทำการปรับนะครับอุณหภูมิของตัว speed พัดลมได้ของตัวงานแถวที่สองนะครับด้านท้ายนะครับฝาหลังนะครับจะมีชุดประแจแม่แรงนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีกล่องใส่ของนะครับด้านท้ายให้เรียบร้อยนะครับ งานฝาท้ายนะครับให้ดูนะครับ ฝาท้ายไม่มีการแกะหรือการขยับทั้งสองฝั่งนะครับไล่เรียงให้ดูกระบอกโช้คสภาพเดิมนะครับ ซีลด้านท้ายนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับผมการจิกให้ดู ตะเข็บด้านท้ายนะครับไม่มีการชนโครงสร้างนะครับด้านท้ายสภาพเดิมนะครับไฟท้ายแท้เดิม นะครับไล่เรียงมาให้ดูนะครับว่าตัวด้านข้างผิวพรรณฝั่งขวานะครับเขาจะตัดด้วยงานนะครับคิ้วโป่งซุ้มล้อด้านข้างนะครับให้ดูนูนเล็กน้อยนะครับอันนี้ออกแบบให้ดูนะครับเป็นสไตล์ที่มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับสภาพของตัวผิวพรรณฝั่งขวานะครับสภาพเดิมได้เป็นงานสีขาวนะครับคันนี้ออกจากขาวขาวมุกๆนิดนะครับล้อนะครับแม็กไม่มีรถฟุตบาทนะครับด้าน ข้างสภาพเดิมนะครับภายในของเจ้านะครับของตัวประตูหลังฝั่งขวานะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับล้อโครงสร้างซอฟต์เป็นอาร์คนะครับให้ดูสภาพนะครับซอฟต์เป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับงานเสาซีนะครับ detail นะครับอันนี้นะครับผมทำการแกะให้อาจจะมีการแปะสกอตเทปนะครับตึงนี้ติดมานะครับเดี๋ยวผมทำการแกะให้นะครับในส่วนของตัวงานนะครับคันนี้แผงประตูหน้าที่ที่ผมบอกได้เป็นระบบของตัวนะครับ Smart Entry นะครับเปิด auto ให้แล้วและสิ่งที่จะมาของตัว Veloz นะครับคันนี้คือไฟของตัว Welcome Light นะครับคันนี้จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างกรณีนะครับที่เราทำการปลดล็อกกุญแจคันนี้จะมีไฟส่องออกทางด้านข้างนะครับเพื่อจะให้เห็นพื้นที่ของการขึ้นลงในกรณีตอนกลางคืนนะครับต่อมาไล่ให้ดูงานโครงสร้างฝั่งขวานะครับด้านหน้า นะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะนะครับแผงประตูสภาพสวยเดิมนะครับล้อซอฟต์เป็นอาร์คด้านด้านบนนะครับ ให้ดูนะครับซอฟต์เป็นอาร์คปั๊มเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ detail งานเสาบีนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบแล้วนะครับ แผงประตูนะครับกระจกนะครับได้เป็นอัตโนมัตินะครับฝั่งบาร์เป็นคนที่ขับเรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้กระจกพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับการออกแบบดีไซน์ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะกับสายครอบครัวนะครับที่ครับขับในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะครับอัตราการเฉลี่ยการใช้งานครับตกอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเพราะเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีคันนี้ที่น่าใช้งานนะครับกว้างขวางนะครับ ในส่วนตัวงานเบาะนะครับจะได้เป็นงานเบาะ manual นะครับเดี๋ยวผมทำการให้ดูภายในนะครับว่าออปชั่นที่เข้ามาจะได้อะไรมาบ้างครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจนะครับรีโมทแล้วนะครับเป็นระบบของตัว smart key ให้เรียบร้อยกุญแจผมมีให้สองดอกพวงมาลัยนะครับยังสภาพเดิมสวยเลยนะครับไม่มีลอกนะครับระบบ Airbag มีให้เรียบร้อยนะครับฝั่งขวา control ระบบของตัวเครื่องเสียงมี drive mode ของการขับขี่นะครับสามโหมดด้วยกันก็คือโหมดของตัว Eco Normal แล้วก็โหมดของตัว Power นะครับปุ่ม Engine Start นะครับของตัวด้านข้างจะอยู่ตรงคอนโซลนะครับเดี๋ยวทำการทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์นะครับ หน้าจอนะครับการออกดีไซน์ออกแบบของเจ้า Veloz นะครับทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะของตัวล้อที่เราทำการหมุนเลี้ยวนะครับมีให้นะครับแล้วก็หน้าจอด้านล่างจะเป็นตัววัดรอบคันนี้เลขไมล์สามหมื่นโลเท่านั้นนะครับหน้าจอดิจิตอลที่บอกความเร็วรอบนะครับพร้อมปริมาณของตัวน้ำมันนะครับ ผมทำการให้ดูนะครับว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างครับก็คือระบบของตัวการออกดึงพวงมาลัยออกนอกเลนมีให้ระบบแจ้งเตือนนะครับของตัววัตถุของตัวรถด้านหน้ามีให้นะครับแล้วก็แจ้งเตือนของตัวครับกันชนด้านหลังครับที่มีกรณีตัดผ่านนะครับที่เป็นของตัว Rear Cross Assist Alert มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของการอัตราการเฉลี่ยนาฬิกาบอกเวลานะครับมีให้นะครับคันนี้ไฟแสดงหน้าจอวันที่การออกแบบหน้าจอนะครับมีให้การบำรุงรักษาเครื่องยนต์ก็ตั้งค่านะครับคันนี้นะครับถือว่ามีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนของนะครับคอนโซลด้านหน้างานลำโพง tweeter ด้านข้างมีให้นะครับคอนโซลนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับคันนี้นะครับบางๆนะครับถือว่าออกแบบดีไซน์ออกมาได้ดีมากลงตัวมากกับเจ้า Veloz คันนี้รองรับระบบของตัว Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อระบบบลูทูธฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าคันนี้กล้องมองสามร้อยสิบองศาเท่าทีนะครับ สำหรับของตัวรุ่นพรีเมียมที่มีให้มาพร้อมเส้นกะระยะนะครับคันนี้ถือว่าได้ความปลอดภัยนะครับครบครันเลยและก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกสองจุดนะครับคอนโซลเขาจะตัดด้วยงานครับสีเงินนะครับคอนโซลตรงกลางจะเป็นงานสีดำเงานะครับระบบแอร์เป็นงานอ่าออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไฟแสดงฐานะนะครับผมชอบมากคันนี้แสดงฐานะของการครับสาย safety belt นะครับไม่ว่าจะเป็นงานแถวหน้าแถวหลังมีให้เรียบร้อยนะครับระบบเกียร์เป็น ซี วี ที นะครับเป็นระบบของตัวเกียร์ Sequential ที่สามารถเล่นเกียร์ manual ได้นะครับระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วนะครับคันนี้นะครับได้เป็นมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับระบบของตัว auto brake hold นะครับเขาจะเป็นกรณีที่ทำการหยุดชั่วคราวของตัวกรณีติดไฟแดงนะครับคันนี้ทำการนะครับใช้ระบบของตัว brake hold ได้ที่ทำการหยุดนะครับชั่วคราวนะครับแล้วก็ที่สำคัญระบบ wireless charge นะครับมีให้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับคอนโซลนะครับวัสดุหนังมีโยวอล์กเล็กๆนะครับแล้วก็กลิ้นชัก นะครับยังสภาพเดิม นะครับคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบแล้วนะครับแล้วก็ไฟด้านหน้าเป็นงานไฟ แอล อี ดี ที่เรียบร้อยแล้วพลาสติกงานหุ้มอยู่เลยนะครับแผงบังแดดมีกระจกด้านข้างให้ นะครับ ด้านฝั่งคนขับจะไม่มีให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับเจ้ารถครอบครัวนะครับสายนะครับมินิคาร์คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประหยัดไปกว่า สองแสน บาทกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Premium ตัวท็อปคันนี้ครับเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน ยี่สิบสาม นะครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นครับกับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ เก้าพัน สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์เม้งครับที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ทักมาสอบถามนะครับรายละเอียดของรถครับหรือง่ายๆกระทางไฟแนนซ์กระทางผมก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมครับในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ เครื่องยนต์คันนี้ที่ให้มาเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับเครื่องยนต์นะครับของตัวนะครับพื้นฐานเดียวกับ Toyota Vios ที่เขาจับขึ้นมาใส่ segment ของตัว เอส ยู วี ของตัว Veloz นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยหกแรงม้าที่มานะครับพร้อมแรงบิดสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนิวตันเมตรนะครับรองรับน้ำมันที่เป็นของตัว อี สิบ ให้เรียบร้อยนะครับอัตราเฉลี่ยค่าใช้งานครับตกอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลต่อลิตรนะครับ ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะครับคันนี้ขับในเมืองก็ดีครับนอกเมืองก็ดีนะครับ นะครับคันนี้ถือว่าเหมาะกับสายครอบครัวที่ใช้งานนะครับวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับขึ้นเขาก็ได้นะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวงานเครื่องยนต์สภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยเสื่อมรั่วนะครับรถเขาไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สมานะครับม้าสีแต้มสีเราเขานำแล้วเขาต่ออย่างสภาพเดิมรอบเครื่องนิ่งๆปกติเลยนะครับปัจจัยหลักของการดูครับโครงสร้างของตัวกันด้านหน้านะครับมีด้วยกันสามจุดนะครับผมทำการไล่ดูให้แบบละเอียดเลยนะครับจุดแรกครับคือโครงสร้างของตัวงานนะครับฝั่งซ้าย ฝากระโปรงนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับถ้ามีแกะหรือถอดผมบอกเลยมีแกะนะครับแต่จะสันนิษฐานกันว่าคันนี้มีการแกะมาเพื่อทำการขัดงานสีฝากระโปรงไหมนะครับหรือว่ามีการชนโครงสร้างดูจากงานซอกด้านข้างนะครับ ไม่มีการชนโครงสร้างคันนี้ confirm เลยว่าไม่มีการแกะหรือการถอดครับงานฝากระโปรงมานะครับเบ้าโช้คสภาพเป็นอาร์คเดิมนะครับระบบของตัวแบบแบตเตอรี่ผมเช็คค่า ซี ซี เอ ให้เบื้องต้นอีกหนึ่งรอบนะครับจุดที่สองนะครับคือคานด้านหน้านะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับเฉดสีเดียวกันนะครับแล้วก็จุดที่สามนะครับคืองานฝั่งขวานะครับฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะนะครับหรือการถอดนะครับเบ้าโช้คสภาพเดิมไม่มีคราบสนิมนะครับงานฝากระโปรง นะครับไม่มีรอยนะครับของการเคาะงานหรือการตัดต่อของตัวงานของโครงสร้างสภาพเป็นอาร์คนะครับยังอยู่สภาพเดิมฝาเดิมๆนะครับคันนี้ ก่อนส่งมอบนะครับผมทำการนะครับเก็บรายละเอียดของตัวงานขัดรูดรองงานด้านนอกด้านในนะครับแล้วก็นะครับล้างเครื่องเปลี่ยนผ่านน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ครับดูแลหลังขายหนึ่งเดือนเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์สี่ระบบครับดูแล service ให้ลูกค้าหนึ่งเดือนเต็มๆถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวสาย เอส ยู วี ครับของตัว Crossover เจ็ดที่นั่งนะครับไซส์ mini car คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่น เก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นครับ สามารถโทรหาผมได้เลยครับเซอร์เม้งที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามนะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขทางไฟแนนซ์นะครับกับทางผมก่อนได้เลยครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องส่วนรถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตชนรถครอบครัวครับสไตล์ของตัว เอส ยู วี คันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ